เกื้อหนุนในทางที่เจริญนะที่เจริญอ่าเจริญมันก็มีสองอย่างเจริญทางดีและเจริญทางชั่วแต่เราเนี่ยเจริญเป็นกัลยาณมิตรเจริญเกื้อหนุนในทางดีในทางเจริญในทางเป็นกุศลอ่า เมื่อวานนี้หลวงตาก็ไปร่วมงานอ่าอาจาริยบูชาหลวงพ่อศรีทนหลวงพ่อบุญมาก ก็เลยพบปะกับครูบาอาจารย์คณะสงฆ์อ่าอุบลราชธานีเนาะ อ่าถือว่า อ่าใช่ว่ารวมๆกันเป็นหลักของสงฆ์เมืองอุบลซึ่งมีเจ้าคณะจังหวัดธรรมยุทธ์เป็นประธาน อ่าก็เลยรับโอวาทสนทนาธรรมกันหลายๆรูปหลายๆแบบเจ้าคณะอำเภอนั้นอ่าเป็นพระผู้ปกครองเรื่องปัญหาหลายๆอย่างเนาะ อืมซึ่งสงฆ์ทางไหนก็เหมือนกันแหละแต่สงฆ์ทางอุบลเราถือว่าใหญ่อยู่ อุบลเนี่ยเป็นเมืองแห่ง เขาเรียกเมืองนักปราชญ์อ่ะเมืองดอกบัวทำไมถึงเรียกว่า แทบเป็นหลักของสายกรรมฐานที่เกิดที่เมืองอุบลนี้ เมืองบุรพาจารย์ ผู้พูดว่าเป็นสมเด็จก็จะมีพวกจันทรีจันโทหลวงปู่เห็นไหม อ้วนติโสติโสอ้วนเนี่ยเห็นไหมถ้าเราดูประวัติและก็ผู้โดดเด่นอีกมาก็คือหลวงปู่เสากันตะสีโล หลวงปู่มั่นนะหลวงปู่มั่นภูริทัตโตถือว่าเป็นบุรพาจารย์แห่งสายกรรมฐาน หลวงปู่ขาวก็ล้วนที่เป็นคนอุบล หลายเนาะเป็นครูบาอาจารย์เป็น บุรพาจารย์ เพราะฉะนั้น ความงอกงามของศีลธรรมของจริยธรรมคุณธรรม ของเมืองอุบลเนาะถือว่าเป็นสิ่งที่อ่าเป็นแบบอย่างอ่าอย่างดีเนาะอ่าของ อ่าชาวพุทธอีกจังหวัดหนึ่ง หลวงตาได้ไปฟังแล้วก็รู้สึกอ่าสบายใจซึ่งครูบาอาจารย์ได้มีความสามัคคีเนาะมีอะไรก็เกื้อหนุนเป็นกัลยาณมิตร เมื่อวานนี้ก็ได้ยิน ครูบาอาจารย์เจ้าคณะอำเภอบอกว่า อยากให้วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไปรวมไปร่วม อุโบสถสามัคคีซึ่งก็เป็นที่ ยินดีที่จะสนับสนุนไปรวมกัน แล้วก็ วัด อะไรวะวัดสุปัตเนาะวัดสุปัตซึ่งเรียกว่าหลวงเตี่ยหลวงเตี่ยเนาะซึ่งเป็นพระมหาเถระท่านก็ได้เมตตาหลวงตาเป็นกรณีพิเศษ เพราะปีนี้งานอุโบสถสามัคคีเนาะ ของของสงฆ์ธรรมยุทธจังหวัดอุบล นะท่านก็บอกว่า ให้พระชินคิดให้หลวงตาเป็นผู้ สนับสนุน เรื่องน้ำปนงปนะ ซึ่งหลวงตาก็น้อมรับด้วยความยินดีเนาะ เอ่อที่จะ ปฏิบัติ เท่าที่ทำได้ให้ดีที่สุดให้ถึงที่สุดเนาะ ซึ่งหลวงตาก็บอกว่ายินดีมากที่ครูบาอาจารย์ให้โอกาส เนาะได้ร่วม นะ ได้ร่วมทำสิ่งที่ดีงามที่เป็นกุศล เพราะฉะนั้นเนาะ มันก็ยังมีสิ่งดีๆงดงามอยู่ ของพระเจ้าพระสงฆ์นะ ส่วนเรื่องที่ เรียกว่าวิกฤตศรัทธาก็คงไม่เสมอไปคงไม่เสมอไป เมื่อวานก็เห็น ในอำเภอแล้วก็ข้าราชการพ่อค้าประชาชนไปร่วมตักบาตรใส่บาตรกันเนืองแน่นเออซึ่ง ซึ่งตรงกันข้าม <laughs> กับว่าวิกฤตศรัทธา เราชาวพุทธบริษัทพุทธบริษัท ก็ยังมีสติมีปัญญาแยกแยะนะผิดถูกดีชั่ว นะก็เห็นแล้วก็ รู้สึกสบายใจชื่นใจ ซึ่งหลวงตาอ่าอ่าก็พยายามพยายามเนาะ ให้เกิดปัญญาพูดให้เกิดปัญญา หลวงตาเป็นพระแก่ๆรูปหนึ่งองค์หนึ่งเนาะบ่นไปบ่นมาทุกแง่ทุกมุม ด้วยเจตนาที่จะเป็นการ สนับสนุนส่งเสริม ผู้ประพฤติดีประพฤติชอบไปในทางที่ดีที่ถูก โดยเฉพาะ พระสายอรัญวาสีหรือสายปฏิบัติก็มุ่งไปสู่การปฏิบัติ ให้นำเอาธรรมะนะเอาธรรมะ มาปฏิบัติอย่างเข้มข้นนะ นำเอาธรรมเอาวินัยนี่แหละเป็นเครื่องอยู่ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ หลวงตา ก็เพิ่งบวชเหมือนกันนี่บวชมาได้สิบเอ็ดปีแล้ว สิบเอ็ดปีเองเนาะ ก็เลยมีส่วนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ของศาสนา หลวงตาก็จะนำ อยากให้ มีเจตนาที่อยากให้คณะสงฆ์ พระเจ้าพระสงฆ์ที่บวชมา พึงสังวรในพระธรรมในวินัย ยังความ ชื่นใจเห็นและสบายตาสบายใจสำหรับพุทธบริษัท ที่คนเนาะ ซึ่งปีนี้ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ตั้งแต่ตั้งมาห้าปีแล้ว พุทธอุทยานวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ คิดว่าพุทธอุทยาน เอ่อ หลายๆที่ต่างเจตนากัน พุทธอุทยานวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์คือสงฆ์เนี่ยร่วมกับป่าไม้ อ่า เพื่อ อ่าให้พระเจ้าพระสงฆ์รักษา อ่าช่วยกันกับป่าไม้อนุรักษ์ป่า อ่า พระสงฆ์ก็จะใช้ ป่านี้เพื่อบำเพ็ญสมณธรรม อ่า เราไม่ได้สร้าง วัตถุที่อลังการงานสร้างเราสร้างพระ สร้างพระปฏิบัติอย่างเดียว เนาะและก็ดูแลต้นไม้ป่าไม้ นี่คือเจตนาของพุทธอุทยาน วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ปีนี้เป็นปีที่เป็นชีวิตที่ห้า ครบปีที่ห้าที่ ตั้ง พุทธอุทยานวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ขึ้นมา ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ อย่างอย่างอย่างดีนะเพราะว่ามีพระเจ้าพระสงฆ์นะมีใจเดียวกันเป้าหมายเดียวกันคือมาประพฤติปฏิบัติ ถือว่าเป็นจำนวนมาก ปีนี้ทะลุสามร้อยกว่าแล้วเห็นไหมหาได้ยากยิ่ง นะ ที่จะเห็นพระเจ้าพระสงฆ์ นักปฏิบัติพระกรรมฐานมารวมตัวกัน ได้มากขนาดนี้มีวัดเดียวเนาะสามร้อยกว่าเลยเนาะ แล้วก็มีทาง วาสิกาหรือแม่ชีเนาะประมาณห้าร้อยกว่า รวมกันแล้วห้าร้อยกว่าห้าร้อยกว่าชีวิต ห้าร้อยกว่าคน แล้วก็มีอุบาสก มาอีกร้อยกว่าคนรวมๆแล้วหนึ่งพันชีวิต ที่พุทธอุทยานวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ซึ่งวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เราไม่ได้มุ่งมุ่งไปที่พิธีกรรมหรือ อ่าเป็นส่วนน้อยเรามุ่งไปสู่ความประพฤติปฏิบัติโดยนำเอาอานาปานสติเนาะมาฝึก อ่า ฝึกก็หมายถึงมาทำมาลงมือทำนะ อย่างเดียวเลยเนาะ อานาปานสติสมาธิเนี่ยพวกเราจะนำมาฝึกส่วนทำอย่างอื่น ก็แค่ อาศัยอาศัยพวกเราอาศัยเสนาสนะอาศัยป่าเฉยๆเนาะ อ่าเพื่อจะมาฝึกฝน อบรมจิตอบรมใจ ให้พ้นทุกข์นะให้เข้าไปถึงอริยะให้ได้เนาะ ซึ่งก็เกิดผลนะเกิดมาเกิดผลได้จำนวนไม่น้อยเนาะถือว่า อย่างน้อยพวกเราก็งดงามในศีล อ่าในปฏิบัติในข้อวัด ซึ่งครูบาอาจารย์ พาเดินทางมาดำเนินมา ซึ่งหลวงตาผู้เป็นหมู่คณะให้เป็นประธานนะประธานสงฆ์ที่นี่หลวงตาก็มีความพอใจเป็นอย่างยิ่ง ที่หมู่คณะ สงฆ์พระเจ้าพระสงฆ์ นำเอาศีลธรรมกลับมา ความงดงามแห่งศีลธรรมเนาะจริยธรรมคุณธรรม มีอยู่ในหัวใจของพวกเราทุกคน ไม่ว่าอุบาสกอุบาสิกาพระเจ้าพระสงฆ์คณะแม่ชี หลวงตาเห็นแล้วก็รู้สึก ยินดีเนาะรู้สึกพอใจรู้สึกปิติยินดีกับพวกเรา เนาะ ซึ่งมีส่วนร่วมหลวงตาได้มีส่วนร่วม ได้ พาหมู่คณะ ประพฤติปฏิบัติโดยนำเอา อานาปานสติมาฝึกมาหัดกันเนาะปีนี้ถือว่าครบปีที่ห้าที่หลวงตา สร้างพุทธอุทยานวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ห้าปีนี้ถือว่าโอ้โหรับศึกหนักในการในการ อาทำที่อยู่อาศัยเสนาสนะ ซึ่งหลวงตาเป็นพระที่ บวชมาก็มุ่งไปสู่แห่งแดนธรรมอย่างเดียว ก็เลยเป็นเรื่องที่ เมื่อก่อนเนาะก็ปฏิบัติอย่างเดียวอยู่ในป่าอยู่ในเขา ซึ่งหลวงตาเนี่ย เดินทางในสายธรรมมาเนี่ย ตั้งแต่ปีสองพันสี่ร้อยสี่สิบสองนับแล้วก็ประมาณยี่สิบเจ็ดปีเนาะ ซึ่งไล่หันหลังให้โลก นะไล่หันหลังโลกตั้งแต่เป็นโยมแล้ว นะ ได้หันหลังสู่ทางโลกมุ่งหน้าสู่แดนธรรม ซึ่งหลวงตาเนี่ยมีครูบาอาจารย์หลายองค์หลายท่านที่หลวงตาไป อขอฝากตัวฝึกปฏิบัติหลายสำนักตั้งแต่เป็นโยมแล้ว จนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดหลวงตาตัดสินใจขอภรรยาบวช ตั้งแต่บวชมาหลวงตาก็ไม่ได้ ทำมุ่งอย่างอื่นก็คือเข้าสู่ป่าสู่เขา เดินทางโดยลำพังเนาะนำเอา อานาปานสติมาฝึกจนไปอยู่ในป่า สี่ปีห้าปี จนถือว่าตัวเองอยู่ได้ ในธรรมอยู่ได้ในภาคสารพัดนี้ ตลอดชีวิตแล้วคิดว่ามั่นใจมั่นคงแล้ว ก็เลยเริ่มมาตั้งสำนักที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี้เนาะ ได้ครบห้าปี หลวงตารวมแล้วบวชมาสิบเอ็ดปีอยู่ในป่าประมาณ ห้าปีกว่าเนาะเออ ห้าปีกว่านี้ นะเสนาสนะ นับจำนวนประมาณแปดร้อยหลังแล้ว แปดร้อยกว่าหลังแล้วเนาะเออกุฏิวิหารนะอ่าน หลวงตาก็ไม่ได้ทำอะไรมากคือกุฏิกรรมฐานนี้เราทำแค่เล็กๆเนาะ อยู่ในป่าซอกอยู่ในป่าแทรกอยู่ในป่าเพื่อจะอาศัยนะ ความเป็นสปายะสงบสงัดวิเวกเนาะ กายวิเวกจิตวิเวกทำไมหลวงตาต้องให้อยู่องค์เดียวรูปเดียว เนาะถ้าอยู่รวมกันเนาะมันจะไม่ค่อยเกิดผลในทางธรรมเนาะมันไม่ เกื้อหนุนต่อธรรม ก็เลยต้องสร้าง ขึ้นเป็นจำนวนมากพอสมควรภายในสี่ปีห้าปีนี้ ซึ่งตอนนี้หลวงตาก็กำลังทำอยู่ ยังไม่ครบกัน เเพราะว่ามีคนมาอยู่จำนวนมาก เนาะ นะซึ่งหลวงตาก็พยายาม จนสุดความสามารถ ตอนนี้ก็ <laughs> ไม่บวชไม่เคยเป็นหนี้ตั้งแต่มาบวชในติดหนี้ทุกปี <laughs> ฮะ มันก็เป็นเรื่องแปลกแต่ไม่เป็นไร ยินดีเนาะ ที่จะส่งเสริมเกื้อหนุนนะหมู่คณะหรือศาสนานี้ ให้งอกงามด้วยศีลด้วยธรรม เนาะ ถึงโลกจะเปลี่ยนแปลงรุนแรงมันก็เป็นเรื่องธรรมดา ธรรมดามันต้องมีฟ้ามีฝนเนาะในโลกนี้นะ แต่พวกเราจะไม่หวั่นไหว ไม่หวั่นไหวจิตใจเราจะมุ่งมั่นตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม เราก็เห็นว่าภิกษุพระสงฆ์นอกลู่นอกทางมันก็ธรรมดาเนาะผู้คนไม่เห็นไม่เห็นประโยชน์แห่งธรรมเนาะ อ่ามันก็มีนะอ่าในว่าไม่ว่าสังคมไหน อ่ามันก็ต้องมีคนดีมั่งไม่ดีมั่ง อ่า อ่าแต่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์หลวงตาเชื่อมั่น โดยศีลโดยธรรมโดยสัจจะ ที่พวกเราจะมุ่งไปสู่มรรคสู่ผลให้ได้พูดง่ายๆไม่ดีให้มันตายไม่ตายให้มันดีเนาะ การสลัดการสลัดการสละการจาคะ หรือบริจาคะบริจาคตัวเองเนาะเออ บริจาคตัวเองให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พูดง่ายให้พระรัตนตรัยเนาะเอา พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งอันเกษม ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีเนาะนี่มีแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นที่เป็น ที่พึ่งของข้าพเจ้านี่พวกเราจะเป็นอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้น นะ วันเวลาจะเปลี่ยนไปแต่จิตใจเราจะมุ่งสู่แดนธรรมให้ได้ อานาปานสติสมาธินี่มีอานิสงส์ใหญ่มากมีอานิสงส์มาก อานิสงส์ของอานาปานสตินี้นะ อย่างน้อยสุดถ้าผู้ใดทำให้มากเจริญให้มากซึ่งอานาปานสติเนาะ อย่างน้อยสุดอย่างน้อยสุด จักได้เข้าถึงอนาคามีผล เห็นไหม เออ อย่างกลางจะเข้าถึงพระอรหัตผลตอนใกล้จะตาย อย่างมาก จะได้เข้าถึงอรหัตผลในปัจจุบัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันบุคคลใดทำให้มากเจริญให้มากแล้วซึ่งอานาปานสตินี่เห็นไหม อาจะได้ส่งผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่เห็นไหมเออ จะได้เข้าถึงอรหัตผลตอนในปัจจุบัน เนาะและอย่างปลายสุดเล็กสุดก็จะได้ เข้าจากจากเข้าถึงอนาคามีเห็นไหมนี่คือ สิ่งยืนยันรับรองเนาะ ของพระพุทธเจ้าของพวกเราเพราะฉะนั้น ธรรมอันเลิศคืออานาปานสตินี้ พวกเราก็เกิดผลมีคนรับรอง นะมีคนได้ผลเป็นจำนวนไม่น้อย ที่พวกเรากำลังฝึกกัน เพราะฉะนั้นธรรมะ อันทรงคุณค่านี้ศาสนาของพวกเรานี้เนาะ เป็นหน้าที่ของพวกเราเนาะคือนำเอาธรรมะมารักษาใจตนนั่นแหละคือรักษาศาสนา โดยไม่ต้องมาเป็นโน่นเป็นนี่หรอกนะ เอ่อเป็นพระภิกษุธรรมดา ผู้มีศีลมีธรรมผู้งดงามด้วยธรรมอาศัยธรรมเป็นเครื่องอยู่นี่แหละ คือรักษาศาสนา เพราะฉะนั้น วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ปีนี้ครบห้าปีแล้วเนาะ และเป็นปีแรก ที่หลวงตาพูดไว้เมื่อสิบปีก่อนว่า หลวงตาจะรับกฐิน นะรับกฐินปีนี้เป็นปีที่สิบเอ็ดนี้จะรับกฐินครั้งแรกครั้งเดียวแล้วก็ครั้งสุดท้าย ในการบวชเพื่อเป็น อ่า อ่า เพื่อเป็นอะไรนะ บวชมาครั้งหนึ่งก่อนจะตายเนี่ยขอรับกฐินครั้งเดียวเออ เออคือพูดไว้จะสิบปีก่อนและปีนี้ครบสิบเอ็ดปีเนาะก็เลยจะมีการทอดกฐินปีแรกเนาะและปีสุดท้าย ในวันที่สี่พฤศจิกายนนี้ก็เหลืออีกไม่กี่เดือนเนาะเออ <laughs> ส่วนใครจะมาทอดมาอะไรเป็นสกฐินสามัคคีเนาะ <laughs> ถือว่าจารึกบันทึกไว้ในการบวชของพระสิ้นคิดก็แล้วกัน ว่าเออบวชมาก็ได้รับกฐินเหมือนกันนะเอาไงเนาะส่วนพระป่าหลวงตาไม่รับที่นี่ไม่รับพระป่าเนาะอืม ไม่รับพระป่า ที่นี่ไม่มีตู้บริจาคถ้าใครอยากทำให้เกิดจากจิตจากใจจริงๆเนาะ เออ อ่าถ้าอยากบริจาคอยากทำบุญก็ทำด้วยใจทำด้วยศรัทธา ที่บริสุทธิ์ไม่ต้องไปแจกซองแจกซองเนาะเออนี่ อ่าหลวงตาคิดว่าพวกนี้พวกทำอย่างนี้มันไม่ค่อยบริสุทธิ์เท่าไหร่เนาะกรรมคือเจตนาเนาะ ซึ่งเราก็ไม่ค่อยใส่ใจเรื่องพวกนี้เนาะเราอยู่ด้วยศรัทธา ศรัทธาของพวกเราเอง อ่าหลวงตาเคยพูดหลายครั้งเราไม่มี อดด้วยกัน เออไม่มีอดด้วยกัน <laughs> อยู่กับหลวงตาไม่มีต้องอด หลวงตา อดได้พวกเธอก็ต้องอดได้ถ้าใครอดไม่ได้ก็แยกย้ายกันไปนี่มันต้องแบบนี้นะอ่าไม่สนใจเนาะเอาแล้วแต่บุญวาสนา อ่าแล้วแต่บารมีถ้าไม่มีบุญก็อดไปอดอดอยากอยากก็ไม่เป็นไรเป็นผลดีออกจากการภาวนาเนาะหลวงตาเคยพูดตลอดว่า นักกรรมฐาน นะ ถ้ายังเสียยังกลัวตายอยู่ก็เสียดายกิเลสอยู่เนาะ เห็นไหมมันอยู่ฟากตายอยู่เลยตาย เนาะธรรมะเนี่ยเนาะเพราะฉะนั้นหลวงตาเชื่อมั่นว่า ธรรมะอันเลิศนี้เนาะจะได้นำพาพวกเราพ้นออกจากทุกข์ในชาติปัจจุบันให้ได้ เออเพราะฉะนั้น มันอยู่ในใจเราอยู่ในจิตเรา อ่าจะเป็นยังไงก็ช่างโลกนี้มันก็แปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างนี้โลกล้วนเป็นอนิจจังเออเพราะฉะนั้น พวกเราจะไม่หวั่นไหว จะตั้งมั่นมุ่งมั่น วันนี้หลวงตาในฐานะ สร้างวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์มาครบห้าปีเนาะ เออเห็นไหม อ่าก็ถือว่ามีพระเจ้าประสงค์ทะลุสามร้อย แม่ชีทะลุสี่ร้อยอุบาสกอุบาสิกาอีกประมาณสามร้อยกว่านะสองร้อยกว่าสองร้อยกว่าประมาณสองร้อยกว่า นะ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จอย่างงดงามเนาะ อ่า อ่าหวังว่าจะมีดอกบัวบานสะพรั่งเนาะ ผลน้ำหลายดอกเนาะ หลวงตาเคยพูดตลอดว่าลงทุนแสนล้าน ได้พระอริยเจ้า เกิดขึ้นสู่โลกรูปหนึ่งองค์หนึ่งก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคา นะ เพราะฉะนั้น นะสิ่งที่ดำเนินมาทำมา อ่า หลวงตาก็จะทำต่อจนถึงวันตายอ่าจะอยู่เมื่อไรตายเมื่อนั้นสิ้นลมเมื่อนั้นวันนั้นแหละค่อยพักผ่อน สำหรับ ผู้ใดเนาะนี่คนก็เริ่มมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนาะ หลวงตาก็ไม่รู้จะทำยังไงทำไมหลวงตาซึ่งไม่มีลิมิตเขาบอกว่า ทำไมหลวงตาต้องรับคนเพิ่ม ที่จริงหลวงตาเขาอยู่เฉยๆเขามาก็ไม่รู้จะไล่เขายังไงเขามีศรัทธาที่จะปฏิบัติหลวงตาว่ามันเลิศมากที่คนเราอยากปฏิบัติธรรม หลวงตาก็เลยปฏิเสธเพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ให้โอกาสเป็นศาสนาที่มีเมตตาธรรม จำไว้เพราะฉะนั้นหลวงตาก็เลยยาก ที่จะบอกว่าจะรับหรือไม่รับ เออ ก็เลยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เห็นเขามาด้วยศรัทธาเขาอยากปฏิบัติอยากบวชเอออยู่ไม่ได้สึกไปหนีไปก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่หลวงตา ก็จะไม่ปฏิเสธใครที่อยากทำความดีความเจริญในใจเนาะ เออ ตอนแรกก็นึกว่าโอ้จะไม่ขนาดนี้เนาะตอนนี้ ห้าปีเนี้ย มีพระเจ้าประสงค์สามร้อยกว่าแม่ชีที่โกนหัวบวชชีอีกสี่ร้อยกว่า เจ็ดร้อยกว่าแล้ว เห็นไหมอีกสองร้อยกว่าก็ถือว่าเป็นพันชีวิต ซึ่งมี คนสนใจใฝ่ธรรมมารวมตัวกัน มาอยู่ร่วมกันโดยถาวรแบบนี้หาได้ยากยิ่ง ซึ่งหลวงตา เขาก็มองว่าโอ้ทำยังไงเนาะจะเลี้ยงกันไหว ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเนาะเราอยู่ เอาธรรมเป็นที่พึ่งเป็นที่อาศัยเนาะเราอาศัยบิณฑบาตเลี้ยงชีพ นะไม่ต้องห่วง เทวดาฟ้าดินเนาะอยู่ไม่ได้หรอก เขาไม่ยอมให้นักปฏิบัติอดอยากหรอก <laughs> ต้องไปหวั่นไหวเนาะ เพราะฉะนั้น หลวงตาเคยไปอยู่ถิ่นทุรกันดารที่ไหน บางทีสี่วันห้าวันค่อยกินหนหนึ่งก็ไม่เห็นเป็นไร เราเป็นศิษย์มีครูเนาะ เออนะไม่ต้องไปกลัว ไม่ต้องไปสนใจสนใจแต่ลมหายใจเข้าหายใจออก เออเอาลมนี่แหละเป็นที่อยู่เนาะ เพราะฉะนั้น วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะครบรอบห้าปี รอบห้าปีถือว่าครบรอบห้าปี อ่า ห้าพรรษาที่หลวงตาขึ้นมาอยู่เนี่ย <laughs> นี่เข้าพรรษาที่หกก็ถือว่า ทำงานมาถึงจุดนี้เนาะ เออทุกคนบอกว่าก็เป็นห่วงหลวงตาไม่ได้พักผ่อนเนาะตื่นก็ตื่นตีหนึ่งตีสองอย่างเงี้ยมา อ่าพูดคุยกับหมู่คณะ กลางวันก็ ไปดูงานก็ไม่ค่อยมีเวลา ตอนนี้กำลังทำกุฏิเนาะสำหรับกุฏิสร้างใหม่เนาะที่ร่วมกับบริษัทเชอร่าโดยคุณองค์กรเนาะ เจชมาอภันธ์เนาะอ่าซึ่งร่วมหุ้นส่วนบุญกับหลวงตามาตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นสร้างกุฏิ รถนี้ทำแปดสิบหลังเนาะ เออเพื่อจะเสริมหลังแม่ชีห้าสิบพระยี่สิบพระสามสิบเนาะ ตอนนี้แม่ชีได้สี่สิบเอ็ดหลังละ อ่ารถใหม่สี่สิบเอ็ดหลังเนาะ อ่าเหลือเก้าหลังก็ครบห้าสิบ พอแม่ชีเนาะ ส่วนของพระได้ ได้ ได้สิบสี่หลังแล้วก็เหลืออยู่สิบ สิบหกหลังเนาะครบเนาะก็คิดว่าอีกสักเดือนเดือนเดือนสิงหาก็คงคงเสร็จ นะ ก็ขออนุโมทนากับ บริษัทเชอร่าจำกัดมหาชน ที่สนับสนุน ผลิตภัณฑ์เชอร่าทุกชนิดเนาะ โดยคุณ องค์อ่อนเตชะมหาพันธ์เนาะได้ร่วมมาโอ้เป็นหลายร้อยหลังแล้วเนาะ แล้วก็ หลายๆบริษัทเนาะที่ สนับสนุนพวกเราบริษัทเหรียญไทย บริษัทแหลมทองเนี่ย บริจาคข้าว โดยแม่ชีอีเชงนะเนาะนี่บวชชีแล้วเนาะ และบริษัทเหรียญไทยก็บวชชีแล้วเห็นไหม อืมในหลีเนาะอ่า เออแล้วก็ เมืองโบราณเนาะเมืองโบราณสมุทรปราการเนาะโดยคุณปรินเนาะนะก็สนับสนุนวิริยะประกันภัย โดยเฉพาะน้ำมันพืชเกสรน้ำมันพืชเกสรเนาะบริษัทน้ำมันพืชเกสรโดย คุณต้นเนาะคุณต้นคุณบีเนาะ วันนี้พูดเพราะซะหน่อยแล้วก็บริษัท โกกิโกกิเนาะโกกิเนาะ เพราะฉะนั้น วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์และ พวกเราหลายๆคนพุทธบริษัทที่ร่วมหุ้นส่วน ได้มีส่วนร่วมเป็นวัดวัดนี้สำนักนี้ไม่ใช่ของหลวงตาไม่ใช่ของใครเป็นของศาสนา อ่าเป็นสมบัติของอ่าพวกเราทุกคนเนาะเป็นสมบัติของอ่าศาสนาจริงๆเนาะส่วนหลวงตาอ่าก็แค่อ่าผู้ดูแลรักษา ผู้สนับสนุนดูแลชั่วคราว เนาะตายไปก็ จะมีรุ่นต่อไปใช้ประโยชน์ได้หลายร้อยปีเนาะ ตรงหวังว่าสถานที่ตรงนี้จะยังประโยชน์แก่ทุกๆคนผู้ใฝ่ธรรม ต่อลูกหลานเนาะทำไว้เผื่อ เห็นไหมของเป็นตกเป็นของแผ่นดินเนาะเออ เป็นของสาธารณประโยชน์ของชาวพุทธเราที่จะมาร่วมกัน ไม่ใช่วัดของใครเป็นวัดของเราทุกคนเนาะพวกเรามีส่วนร่วมเนาะ อ่าขออนุโมทนากับเพื่อนๆนะผู้ใฝ่ธรรมใฝ่ทานทุกๆคนนี่ครบห้าปีเนาะเออวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ พระสิ้นคิดเนี่ยเออขออนุโมทนา ด้วยบุญด้วยกุศลเนาะวันนี้ครบห้าปีเนาะของสำนักพุทธอุทยาน วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะขออนุโมทนาสาธุการขอให้ มีความเจริญในธรรมเนาะน้อมนำเอาพระรัตนตรัยเนาะเข้าสู่จิตสู่ใจเป็นที่พึ่งเป็นที่นับถืออขออย่าไปนำเอาสิ่งที่ไม่ดีไม่งามเนาะเมื่อมีพระรัตนตรัยอยู่ในจิตในใจแล้วก็จะยังความสงบสุข แก่จิตใจของพวกเราชาวพุทธเนาะ วันนี้หลวงตาก็พูดมาตั้งแต่ตีสองละขออนุโมทนาสาธุการด้วยธรรม